ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม มิกกี้ 455 และ Channel MPKJ Channel นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Channel 45 ครับ ในวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Pixel กัน 3D กันนะครับท่านผู้ชม <coughs> เดี๋ยววันนี้ ทีมงานก็ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บสักครู่หนึ่งก็ยังจะมานะครับ ก็จะมานะครับ โอเค ก็ที่บอกกันไว้ว่าวันนี้นะครับ <coughs> เจอไปแล้ว วันนี้ เราจะ แกล้งไอ้ตังกันนะครับ โดยไม่บอกดีกว่า นะฮะ ต้องไปชมกันนะครับท่านผู้ชม ก็ ถือว่า โหดเลยทีเดียว โอเค เราจะไม่รีรอเสียเวลา เราไปชมกันเลยครับ ได้ไร โอ้ย เงิน3 บาทก็เอา ดูหนังครับท่านผู้ชม ดูหนังเอาเพชรเอา จกฟรีนะครับ ก็ จีข้อ เฮ้ยยิง อาคาโลสมมติ คิบี้โอ้โห มังกร ว้า เอ้ยเข้าไป นี่ตัวละครมาใหม่ อะไรวะ เชี่ยดูทำไมดูหนังไม่ได้ I have sat what the fucker โอ้ยท่านผู้ชมครับผมได้หมวก กด Y ทำไมกดไม่ได้วะ ไม่รู้เป็นอะไร เข้าไปที่ หมวก เอากดใส่ครับ โอเค ไปเล่นกันเลยครับท่านผู้ชม เราจะเล่นในด่านนี่นะครับ ก็ไอ้คูณลูกคูณ2เมื่อกี้ มันเป็นด่านใหม่ครับ นี่คือด่านอินเดียแดงระเบิด เนฟ คาปเก้คิปิกู โอเคท่านผู้ชม นะกูไปเลย กูแบ็ก เห็นแล้ว เห็นมาแล้ว ยิงหมามาก่อนยิงหมามาก่อน หมาตายแล้ว ตายซะมึง เสียงมันแรงมา โอเครู้จักกูน้อยไปดอก ยิง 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 ตายซะมึง เมื่อกี้กูเห็นนะ เมื่อกี้กูเห็นนะเพื่อน เมื่อกี้กูวาย ไม่ โอ้อะไรวะ ผมฆ่าได้ต้องเยอะอ่ะท่านผู้ชม ดูดิ โคตรขี้กากเลยทีมผมอ่ะ เสียคะแนนเลยว่ะ โอเคเริ่มเลยครับ จังหวะนี้ เกิดมาใครออก ไม่มีนะ เดินเลยครับท่านผู้ชม เจอยิงเลยครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ ผมยังไม่เจอ ไปหลบหลังบ้านนะ ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน ไม่ ไปแล้ว เย็ดโด เราควรหลบก่อนนะ ตายไปซะแรง ไว้ระเบิดให้ ตอนนี้มาโหดครับท่านผู้ชมครับ จังหวะนี้ทีมเรามาโหดโอ้โห อายุทำไมมาโหด คนเยอะ สนับสนุนไป ปัง ยังไม่มีใครตายครับโดนระเบิดเต็มเต็มก็ยังไม่มี โหเป็นไปได้ นี่ครับปืนเฮียแล้วสไน เฮียสัตว์สไนใส่กูเหรอ มึงพลาดแล้วครับ จังหวะนี้กูรู้ตัวตนมึงดี เอามาดิเฮีย ขี้กากว่ะ ไปบวกเลยแล้วกันครับ จังหวะนี้โยนระเบิดไป ก็โอ้โอ้ โอ้ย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  คนยิงสนับสนุน ตอนนี้มันอยู่ไหน มันยังไม่เห็นผมครับท่านผู้ชม ใครมีเลือดบ้าง ท่านผู้ชมครับ ฆ่าตัวตายแป๊บ ป้าง โอ้โหขึ้น ไปดาวอังคาร แล้วทีมพวกเราก็ ชนะไปอย่าง 6-1 เอ้ย 6-5 ดิ นะ เฮ้ยได้เงินมา ก็คะแนน3เป้าอะไร เล่นโต้ครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ ได้อันนี้มาจะ EXP หรือว่า มาเยอะแล้วครับ ผมก็อยากจะเล่นต่อ มาไฟกันดูปะ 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 เอาปะ เอาปะล่าเอาปะล่าประเดิมเลยคนแรกครับท่านผู้ชม คนแรกเลยครับท่านผู้ชม เห็นไหมวะ มีกระตุกนิดนึงครับ ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ไม่ได้อยู่ที่สตูดิโอนะครับ อยู่นอกบ้านครับ <coughs> ก็จังหวะนี้ครับเห็นเพื่อนเราแล้ว จังหวะนี้จังหวะนั้นยิงไปก่อนจังหวะนี้เดี๋ยวรีบชาร์จ รีบชาร์จแล้วก็ยิงครับ รออะไร รออะไรก็ยิงครับ ค้างเข้ามา ตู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 ยืนบวกเลยครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ ผมยืนบวกเลยครับ นี่ครับ จัดไปลูกพ่อ โห เยี่ยมมากครับลูกผม ซองมา ใครอะ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าทีมกู ฟัด มาที่เพื่อน จัดไปข้อหาที่มึงฆ่ากูเหี้ย สัตว์เพื่อนกูตายหรือไม่ และ เติมลูกกระสุนแป๊บ ปืนเราดีกว่า เฮีย ใครฆ่าวะ ไม่ เก็บ2ไปดิ เก็บ2ไปดิ มาว่าจังหวะนี้ เก็บว้า ไม่ลบ50คะแนน ยุนเหลืออยู่10คะแนนนะท่านผู้ชม ไม่นะ อุตส่าห์กูฆ่าได้15โอ้ย ทนทานละกูตอนนี้ มาเลยเฮียจัดไป15คะแนน โอ้ได้63ถือว่าเป็น อันยิ่งนะ ไว้เวล5นะครับเวลอาร์ ตึ๊ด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  คิวครับจังหวะนี้การเปิดได้เงินนะครับ รวยครับ โฆษณา โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีเฮ้ย สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ